สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้นุ้ยจะพามาทำราดหน้าเกี๊ยวกรอบค่ะ ใช่ค่ะทุกคนฟังไม่ผิดมันคือเกี๊ยวกรอบนะคะ ก็คือนุ้ยอ่ะใช้เกี๊ยวแผ่นเกี๊ยวอะค่ะนำมาตัดเป็นเส้นแล้วก็นำไปทอดกรอบ เพื่อใช้แทนเป็นเส้นนะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะแบบเคยกินราดหน้าเส้นใหญ่ราดหน้าเส้นหมี่หรือไม่ก็ราดหน้าหมี่กรอบนะคะ แต่อันเนี้ยเราจะใช้เกี๊ยวกรอบแทนเส้นนั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่าวัตถุดิบจะมีอะไรบ้าง เริ่มจากหมูหมักนะคะ ซึ่งหมูหมักนี้นุ้ยหมักให้เป็นอ่าเป็นสูตรหมูนุ่มอะค่ะ ซึ่งตอนนี้นุ้ยใส่ไข่ลงไปแล้วอ่าอย่างที่สองก็คือจะเป็นแผ่นเกี๊ยวตัดเป็นเส้นนะคะ มีกระเทียมสับ มีข้าวโพดอ่อน มีผักคะน้าค่ะ มีดอกกระหล่ำนะคะ แล้วก็มีแครอทค่ะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีหนึ่งน้ำมันซึ่งเอาไว้สำหรับทอดเกี๊ยวแล้วก็ผัดกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็มีน้ำมันหอย มีซีอิ๊วขาว มีรสดีค่ะ และมีน้ำตาล ส่วนสองอย่างสุดท้ายสำหรับการทำราดหน้าที่ขาดไม่ได้ก็คือเต้าเจี้ยวค่ะ แล้วก็แป้งมันผสมน้ำเพื่อให้มันมีลักษณะเหนียวนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกก็คือใส่น้ำมันค่ะ โดยผักที่ใส่ก็คือจะมีข้าวโพดอ่อนคะน้า ดอกกระหล่ำแล้วก็แครอทนะคะ อย่างที่นุ้ยพูดไปแล้วเบื้องต้น เมื่อน้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ เจียวให้หอมแล้วก็เหลืองนะคะ กระเทียมเจียวเหลืองได้ที่แล้วค่ะ เราใส่น้ำลงไปเลยค่ะ แค่นี้ก็เริ่มหอมแล้วนะคะทุกคน จากนั้นเราจะรอน้ำให้เดือดนะคะ แล้วเราค่อยใส่หมูที่เราหมักผสมกับไข่ลงไปค่ะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะทุกคน นำหมูที่เราหมักเนี่ยค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ จะเห็นว่านุ้ยมีกุ้งด้วยนะคะ แต่นุ้ยจะยังไม่ใส่กุ้งค่ะ เราจะใส่แค่หมูลงไปก่อน ใส่ให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้านุ้ยจะทำสูตรหมูหมักให้นะคะ หมูหมักหมูนุ่มค่ะ เสร็จแล้วปิดฝารอให้เดือดนะคะทุกคน เมื่อหมูหมักที่เราใส่ลงไปเนี่ยค่ะ เริ่มสุกแล้วนะคะ นุ้ยจะเริ่มปรุงค่ะ ก็คืออย่างแรกนุ้ยจะใส่ซอสหอยนางรมค่ะ ใส่นิดเดียวเองค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ เครื่องปรุงทุกอย่างนุ้ยจะใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าหมูที่เราหมักไว้เนี่ยค่ะ จะมีรสเค็มอยู่แล้ว ต่อไปเป็นซีอิ๊วขาวค่ะ ก็ใส่ครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ต่อมาจะเป็นรสดีนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือเต้าเจี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยวจะมีรสเค็มนะคะทุกคน ส่วนใหญ่นุ้ยจะไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะคะ นุ้ยจะใส่เป็นถั่วมากกว่าค่ะ และใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนุ้ยจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ หรือว่าประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนุ้ยจะเริ่มใส่ผักค่ะ นุ้ยจะใส่ผักทีหลังเพราะว่านุ้ยไม่อยากให้ผักเละนะคะ นุ้ยจะใส่ผักที่สุกยากก่อนก็คือดอกกระหล่ำแล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะคะ โอ้ ผักเยอะเลย ใส่ดอกกระหล่ำแล้วก็ข้าวโพดอ่อนหลังจากนั้นนุ้ยจะรอให้เดือดรอบนึงก่อนค่ะ หลังจากใส่ดอกกระหล่ำแล้วก็ข้าวโพดอ่อนลงไปแล้ว น้ำเดือดนะคะ นุ้ยก็จะใส่แครอทค่ะ ใส่แครอทเสร็จแล้วนะคะ คนให้เข้ากันสักแป๊บนึงค่ะ แล้วนุ้ยก็จะใส่ผักอย่างสุดท้ายแล้วค่ะ และใส่ผักอย่างสุดท้ายค่ะ ก็คือคะน้านั่นเอง ใส่ผักครบแล้วนะคะ หลังจากนั้นนุ้ยจะใส่ น้ำ แป้งมันค่ะ ซึ่งน้ำแป้งมันที่นุ้ยใช้เป็นน้ำแป้งมันสำปะหลังนะคะ ข้างล่างมันจะตกตะกอนค่ะ เราต้องคนให้เข้ากันก่อน ใส่เลยค่ะ หลังจากใส่แป้งมันเนี่ยค่ะ เราต้องรีบคนนะคะ ไม่งั้นแป้งมันมันจะจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ มันจะเหนียวเป็นกลุ่มๆค่ะ หลังจากนั้นใส่แป้งมันเสร็จแล้วปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟแล้วนุ้ยจะใส่กุ้งนะคะ ซึ่งกุ้งเนี่ยค่ะ นุ้ยจะไม่ใส่ตอนที่เปิดไฟ เพราะว่าความร้อนของไฟเนี่ยค่ะ จะไปทำให้กุ้งสุกเกินไปแล้วทำให้กุ้งแข็ง นุ้ยจะใส่หลังจากที่นุ้ยปิดไฟแล้ว เพราะว่าความร้อนที่เหลือเนี่ยค่ะ จะทำให้กุ้งสุกเอง จะ แล้วก็จะเป็นสูตรที่ทำให้กุ้งไม่แข็งนะคะ ต่อมานุ้ยจะทอดแผ่นเกี๊ยวนะคะ แผ่นเกี๊ยวนุ้ยซอยไปแล้วค่ะ ซอยเป็นแผ่นนะคะ ประมาณแผ่นละ หนึ่งถึงหนึ่งถึงสอง เซนนะคะ ทอดเกี๊ยวต้องทอดไฟอ่อนนะคะ ถ้าไม่งั้นอ่ะ เกี๊ยวมันจะ อ่า ไหม้ค่ะ เย้ เสร็จแล้วค่ะ ได้เวลาทานแล้วค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆนะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิด ก็คือสามารถปรับเปลี่ยน จากเส้นที่เราอาจจะคุ้นเคยกับเส้นใหญ่ เส้นหมี่ หรือไม่ก็หมี่กรอบเนี่ยค่ะ ลองเปลี่ยนมาทำเป็นเกี๊ยวดูนะคะ ง่ายแล้วก็อร่อยค่ะ บางคนอาจจะไปปรุงเพิ่มก็ได้นะคะ อย่างเช่นใส่น้ำส้มสายชูเพื่อให้รสชาติเปรี้ยว แล้วก็ใส่พริกค่ะ แต่ว่าบางคนก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะ รสชาติก็กลมกล่อมแล้วค่ะ ลองทำดูนะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิด ก็คือเด็กๆน่าจะชอบด้วยค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามช่องตู๋ตี๋ diary channel ด้วยค่ะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ